วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เคสของคุณพ่อให้ฟังนะคะ เออ คุณพ่อเนี่ยมีอาการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีอาการเจ็บคอ มีอาการเป็นไข้ มีอาการไอนิดหน่อย แล้วก็เวียนหัว แล้วก็หนาวสั่น คือ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด เนี่ย คือคุณพ่อเนี่ย นอนไม่ได้เลยค่ะ ห่มผ้าสามผืนก็ยังไม่อยู่ แล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด พี่ตุ้ยให้ไปเอายาไบโอเนีย ซึ่งพี่แดงเอามาให้ และให้คุณพ่อได้รับประทาน คุณพ่อรู้สึกดีขึ้น คุณพ่อนอนหลับสบาย ไม่หนาวสั่น เหมือนตอนที่ยังไม่ได้รับยาไบโอเนีย และตอนนี้อาการคุณพ่อก็ประมาณ แปดถึงเก้า วัน คุณพ่อก็มีอาการดีขึ้นเรื่อยๆ หรือเริ่มรับรสทำอะไรเองได้ หายเวียนหัว เวียนหัวน้อยลง คืออยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังว่าอยากให้ทุกคนสู้ เพราะยาอันเนี้ยดีจริงๆ ช่วยคนได้จริงๆ ขอบคุณค่ะ และหนูเป็นตัวแทนของคุณพ่อ หนูจะอยากขอบคุณคุณหมอ และก็คือพี่ตุ้ยที่ทำให้หนูได้รู้จักยานี้
Let this be our
อันนี้เรากักตัวอยู่ที่บ้านได้สบายๆ แค่มียาไบโอเนียเราก็สามารถจะกักตัวอยู่ที่บ้านได้
Guide us with your grace to a place where we'll be safe.